สวัสดีครับ จากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับผมเรือนนี้นี่เป็น Casio นะครับผมของคุณผู้ชายตัวเรือนโลหะนะครับสายเป็นสายยางนะครับเรือนนี้นี่พอดีกำลังจะแพ็คของครับส่งให้คุณลูกค้าที่นิคมคำสร้อยนะครับที่มุกดาหารก็เลยเหมือนเดิมครับขออนุญาตถ่ายตัวจริงให้ดูกันนิดหนึ่งนะครับผม สไตล์นาฬิกาแบบนี้เนี่ยคนยังนิยมกันอยู่นะครับถึงแม้ว่าปัจจุบันคนจะไปใช้สมาร์ทวอทช์พวกประเภทวัดอุณหวัดชีพจรอะไรอย่างนี้กันเยอะขึ้นนะครับแต่ว่าก็จะมีกลุ่มคนที่บางคนเขาบอกว่าเขาก็ยังอยากแบบในนาฬิกาง่ายๆใส่แบบดูเวลาเฉยๆอะไรเงี้ยคือมันเป็นเรื่องของแฟชั่นในนาฬิกาพวกนี้บางคนเขาก็หากลุ่มราคาประมาณแบบว่าใส่สวยๆราคาไม่ต้องแรงมากอะไรเงี้ยนะครับผมตัวนี้อยู่ใน choice ตัวนั้นด้วยนะครับพี่เขาสนใจก็เลยจัดตัวนี้ไปส่งไปมุกดาหารนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตหยิบให้ดูนิดนึงนะครับตัวนี้จะเป็นหน้าปัดสีดำสายสีดำนะครับขนาดตัวเรือนมาตรฐานเลยครับสี่สิบสามมิลนะครับกันน้ำได้ห้าสิบเมตรแล้วก็มีวันที่นะครับเดี๋ยวดูใกล้ๆนิดนึงขออนุญาตหยิบนิดนึงนะครับ อ่าครับ อ่าเห็นตัวจริงเนาะ นี่เห็นไหมฮะหน้าปัดสีดำนะครับตรงปลายเข็มสั้นเข็มยาวมีพรายน้ำนิดนึงนะครับผมขอบตัวเรือนนี่ขัดเงาเลยนะครับตรงขอบนี่หมุนไม่ได้นะครับผมบอกก่อนนะครับไม่ได้หมุนได้นะอันนี้ฝาหลังมันนะครับผมเนี่ยเออฝาหลังโอเคงานใช้ได้นะดูเรียบร้อยดีฝานะอันนี้สายยางตามมาตรฐานของ Casio เขานะครับผมเนี่ย อืม อันนี้ หัวสายเป็นโลหะนะครับให้เป็นหัวโลหะมาดีครับดีมันจะได้เข้ากับตัวหน้าปัดปลายเข็มวินาทีเป็นสีแดงนะครับผมเนี่ยดูรอบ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 ก่อนนะครับ ตัวเรือนนะครับนี่อ่า ขนาดค่อนข้างจะมีความหนานิดนึงนะครับไม่บางนะครับ ถ้าหานาฬิกาบางมากๆอาจจะไม่ใช่ตัวนี้นะครับแต่ตัวนี้มันก็ดูมันก็ไม่ถึงกับหนามากนะแต่ก็ไม่บางกลางๆดีกว่าเรียกกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องนิดนึงครับพอดีแกะกล่องมายังไม่สตาร์ทเครื่องเลยเดี๋ยวดูการเดินนิดนึง อ่าเดินแล้วเห็นไหมฮะ เนี่ยนาฬิกาหน้าปัดแบบนี้สไตล์นาฬิกาดำน้ำเนี่ยคือมันใส่ง่ายๆครับผมแบบว่าใส่แบบดูเวลาอะไรเงี้ยใช้ชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยเบื่อเบื่อวันหลังไปถอดเปลี่ยนเป็นสายอย่างอื่นก็ได้นะครับผมเป็นสายหนังยังได้เลยนะเนี่ยแต่พี่ว่าสายยางสวยกว่านะ เห็นไหมเดินแล้วเนี่ยมีวันที่นะครับผม อ่ะรวมๆประมาณเนี้ยวันนี้ขอประมาณถ่ายให้ดูนะครับอืมอ่ะเป็นสินค้าใหม่ครับของแท้ประกันศูนย์ ซี เอ็ม จี ครับหนึ่งปีพร้อมกล่องคู่มือใบประกันศูนย์จัดมาให้ครบๆหมดเลยนะครับสนใจสั่งทางไลน์ครับหรือแอดจากเบอร์โทรนะครับทำไม่ถูกก็โทรมาปรึกษานะครับผมหรือถ้าดูทาง TikTok เนี่ยก็ทักมาใน TikTok ไปเลยนะครับเดี๋ยวดูแลให้นะครับหรือจะมาซื้อหน้าร้านร้านอยู่ในซอยบรมราชชนนีสิบเก้าแถวปิ่นเกล้าเปิดทุกวันครับสิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นอยู่ในซอยนะครับผมมาไม่ถูกก็โทรมาปรึกษาแล้วกันนะครับเป็นนาฬิกาใช้ถ่านใช้งานง่ายๆนะครับขอบคุณมากครับไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับสวัสดีครับ